แม่นางตะเคียนเนี่ยมาแล้วนะพี่
เขาเรียกเธอนะ
นางเจอที่ไหนเนี่ย เห็ดโคน เสื้อที่ผมเอาไปให้อ่ะ แม่นางให้เพื่อนของนางไปละ
อ๋อแม่นางบอกว่าแม่นางมีเพื่อนนะคะ
เพื่อนแม่นางอยากจะรู้จักผมใช่ไหม เพื่อนของนางอยากจะรู้จักผมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสนะครับ วันนี้ทุกคนครับผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยได้โทรหาผมนะครับ แล้วก็บอกว่า เหมือนมีคนมาหาผมนะครับ น้องหญิงก็บอกว่าใส่ชุดสีแดง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่นางตะเคียน นะครับ น้องหญิงเนี่ยก็เพิ่งกลับมาถึงนะ น้องหญิงไปเอาของมาจาก เมืองลับแลนะครับ เห็นน้องหญิงบอกว่ามีเหล็กไหลแล้วก็มีแหวน นะครับ ก็ตอนนี้น้องหญิงก็กำลัง ใส่ถุงอยู่นะพี่นะเพิ่งกลับมาถึงสักพักใหญ่ๆเพราะว่าผมเนี่ยเข้าไปหาเห็ดในป่า วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็ดเลยนะครับพี่ นะแต่เมื่อวานเนี่ยก็พอได้อยู่ประมาณเกือบโลนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เห็ด นะน้องหญิงเนี่ยเจอแม่นางเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะครับพี่ เมื่อกี้ได้คุยกับ น้องหญิงแล้วนะครับ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยว ผมจะให้พี่ FC เนี่ยดูเหล็กไหลก่อนนะเพราะว่าตอนนี้น้องหญิงไปเอามาจากเมืองมีอยู่สององค์นะครับ นะก็สวยมากทุกคนผมบอกเลยนะใครได้ไปเนี่ย โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหายากมากๆเป็นของแท้ 100% นะครับก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1กำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะให้พี่ FC เนี่ยชมเหล็กไหลกันนะครับผม นี่เลยนะทุกคน ก็ คือเหล็กไหลนะครับ นี่เลยนะเป็นเหล็กไหลมีอยู่2องค์นะครับพี่ FC นี่นะครับ ก็น้องหญิงเพิ่งเอามานะพี่นะ
ใช่
นี่ แล้วก็ตอนนี้น้องหญิงก็กำลัง เตรียมของนะครับ นี่ทุกคนครับมีเหล็กไหลแบบ กรอบรูปแล้วนะ แถมมีแหวนด้วยนะครับพี่ แหวนเนี่ยมีแค่วงเดียวนะครับ นี่เลยนะพี่นะ ผมจะให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับเป็นแหวนแก้วขนเหล็ก เจอไหมนี่ มีแค่วงเดียวนะพี่ FC ใครที่สนใจก็ ทักมาได้นะครับ มีอะไรอีกไหมน้องหญิง
มีกระบุงขามแร่ทอง
นี่แก้วบงขามแร่ทองนะครับ ข้างในคือแร่ทองนะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้ น้องหญิงเจอใครมาหานะ
น่าจะแม่นางตะเคียนนะคะ
เป็นแม่นางตะเคียนใช่ไหม
ใช่
เข้ามานานยัง
สักพักอ่ะ
เขายืนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องหญิงเนี่ยโทรมาหาผมรีบกลับมาเลยนะครับเพราะว่า แม่นางตะเคียนมาที่บ้านไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า นะครับ นี่นะก็
เดี๋ยวเธอต้องลองดูว่าเดี๋ยวเขาน่าจะออกมา
เขาน่าจะมาใช่ไหม
ใช่
น่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างน้องหญิงเห็นเขาใส่ชุดอะไร
ชุดไทยนะ
เป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ชุดไทยสีแดง
เดี๋ยวเราก็นั่งรอระหว่างนั่งรอนะครับพี่ก็จะให้ชม แก้วปงขามแก้วคนเหล็กหมอกมุมเมือง
อันนี้ก็มีอย่างละคู่นะคะสามารถแยกได้เป็นหมอกมุมเมือง
อ๋อนี่คือหมอกมุมเมือง
ใช่เป็นเม็ดเงิน
เป็นหมอกมุมเมืองเม็ดเงิน
เม็ดเงินฝั่งนะคะ หมอกมุมเมืองก็จะคล้ายพวกเพชรพลอยอัญมณี ประมาณนี้ค่ะ
โหผมบอกเลยนะทุกคน เหล็กไหลเนี่ยสวยมาก
มีแค่สอง
มี2องค์นะครับผม
ใช่
เป็นเหล็กไหลของแท้ 100% นะครับ ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยนะน้องหญิงใช่ไหม
ใช่
กว่าเราจะเอาออกมาได้นั้นเราก็ต้องทำพิธี ในเมืองนะครับ น้องหญิงเนี่ยก็กลับเข้าไปเอาของนะพี่นะก็รอบนี้มีเหล็กไหลหมอกมุมเมือง
นี่น้องหญิงจะใส่ให้ดู
แก้วคนเหล็กแก้วปงขาม นะครับนี่
นี่น้องหญิงใส่ให้ดูนะสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าครามอันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำเงิน
แล้วก็ต้องติดราคาเพื่อที่จะจำให้ได้
ออกมอง ใช่ สวยมากเลยนะพี่
ใช่
สามารถขายแยกนะคะ
เม็ดสีชมพูนี่คืออะไร
นั่นนะ
สวยนะครับพี่หมอกมุมเมือง
เป็นเม็ดเงินฝั่ง
เป็นอันนี้คือเงินแท้ใช่ไหมน้องหญิง
ใช่เป็นเม็ด
เป็นเงินแท้
เงินฝั่งนะคะ
สวยนะครับพี่บอกเลย ราคาเนี่ยก็ มาสอบถามได้
อัน นี้ก็จะเป็นอันนี้มีเส้นเดียวนะคะจะเป็น หยกพม่าทับทิมแทนนะคะ
โอ้โหหยกออกมาทับทิมแท้
แล้วก็มีโมลาแดงด้วย อันนี้ก็จะเป็นทับทิมอันนี้ก็จะเป็นโมลาแดงนะคะ แล้วก็จะมีทับทิม
ก็ใครที่สนใจใช่ไหมน้องหญิง
ใช่
ทักเพจ Facebook ผมมาได้หรือไม่ก็ โทรเบอร์ผมมาได้นะครับผม
ใช่
เพราะว่าของเนี่ยมีไม่เยอะแล้วนะในเมืองของน้องหญิงนะครับ มีเหล็กไหลอยู่2องค์
ใช่
ใครที่สนใจนำไปบูชาก็
แล้วก็แหวนก็มีวงเดียวนะคะ
ใช้แหวนแก้วคนเหล็ก นี่
แล้วก็
เหมาะกับผู้ชายใช่ไหมน้องหญิง
ใช่แล้วก็อันนี้แก้วคนเหล็กเม็ดใหญ่ ใหญ่ที่สุดในร้านแล้วนะคะ อันนี้ใหญ่ที่สุดที่น้องหญิงเอามาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจะเทียบให้ดู
สวย
คือมันใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่กว่าเหรียญ10อีกนะคะ อันนี้ก็ประมาณเหรียญ5อันนี้ก็จะเป็นแก้วโป่งขามใสมากเลยนะ ของจริงคือใสมาก ใสเหมือนหยดน้ำเลย
โอ้แก้วคนเหล็กเม็ดนี้สวยมากทุกคน นี่นะ
สวยมาก ใครได้ไปก็คือคุ้มนะ
ก็สรรพคุณนี้ช่วยอะไรบ้างนะน้องหญิง
คือเรียกโชคลาภการค้าขายป้องกันคุณไสยมนต์ดำใช่
พวกผีปีศาจ
แล้วก็ เรื่องเงินเรื่องทองก็ช่วยได้ขั้นหนึ่งนะคะ
นี่เลยนะก็ให้ดูประมาณนี้นะพี่สนใจอยากจะดูอันไหนก็
สอบถามกันได้
สอบถามทักเพจผมมาได้หรือไม่ก็ โทรเบอร์ผมมานะ 0815199820
อ๋อ แล้วก็น้องหญิงมี หมอกมุมเมืองเจ็ดสีแบบที่แม่นางกุหลาบใส่นะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะคะ
นั่นน้องหญิงดูดิ
นี่สวยมากเลยนะ
โอ้โห ทุกคนสวยมากพี่
ดูนี่สู้หอ
นี่สวยมาก
ดูไม่สวย ใครที่สนใจแบบที่แม่นางกุหลาบใส่ก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักมาให้น้อง หญิงหรือพี่เบสดูได้เลยนะคะ
ก็เดี๋ยว แล้วเธอได้คุยกับแม่นางตะเคียนไหมที่มา
เขาก็ถามนะว่า มาทำไมเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
ก็เหมือนจะมีอะไรมาบอกเราหรือเปล่า
ใช่ ก็มีน้องเขาจะเตือน
เดี๋ยวเราต้องรอตรงนี้นะพี่ นางเนี่ยไม่มาหน้าบ้านผมนะนางชอบมาด้านป่านะครับ
แล้วก็มาดูนี้
คืออะไร
แก้วโป่งขาวที่จิ๋วที่สุดที่น้องหญิงเอามา
ไหน
อันนี้คือเป็นแก้วโป่งขาวที่จิ๋วที่สุดแล้วนะคะ
อะไร
เล็กกว่าเหรียญบาทนี่แก้วโป่งขาว เม็ดนี้ก็มีเม็ดเดียวเป็นแร่ทองข้างในแร่ทองแร่เขียวแร่ชมพูปน
เหล็กไหลมี2 องค์นะพี่นะผมบอกเลยช้าหมด
อดนะคะ
อดได้ครอบครองนะครับแหวนก็มีแค่วงเดียวนะพี่ สวยมากพี่ มีวงเดียวเหมาะสำหรับผู้ชายนะน้องหญิงใช่ไหม
ใช่ แบบนี้ก็มีนะคะ แบบนี้มี
แบบนี้เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับพี่
ใช่น้องหญิง
ผู้หญิงก็ใส่ได้แต่ว่าส่วนมากเหมาะกับผู้ชายมากกว่า
อันนี้ก็จะเป็นหมอกมุมเมืองสีม่วงนะคะ น้องหญิงมีหมด คือตอนนี้ถ้าพี่ๆคนไหนที่ชอบสะสมก็สามารถซื้อสะสมได้เลยนะคะเพราะว่าหายากมากๆ
นี่นะครับ นั่นแหละทุกคนใครที่สนใจก็ สอบถามผมได้โทรมาได้นะครับ
ไม่ลอกไม่ดำนะคะ แล้วก็นี่สร้อยของแก้วคนเหล็กเนี่ยสวยมากเลยนะ
เป็นเงินใช่ไหมหรือว่าสแตน
ก็เทียบนะคะ เราก็ไม่ได้การันตีขนาดนั้น
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวน้องหญิงก็เตรียมของแพ็คของเขียนราคา เดี๋ยวเราก็จะมานั่งรอเดี๋ยวผมก็จะช่วยน้องหญิงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมานั่งรอแม่นางตะเคียน นะครับไม่รู้ว่าวันนี้มาหาผมทำไม รอบที่แล้วเนี่ยก็ ผมเจอแต่ชุดแม่นางผมจะถามเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักเลยพี่ แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ สดใสเลยนะครับอากาศดีไปแบบ นะนี่เลยนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ มานั่งรอแม่นางตะเคียนกันเลย พี่ FC ตอนนี้นะครับเหมือนแม่นางตะเคียนเนี่ย จะมาแล้วนะพี่โอ้ย แม่นางมาปุ๊บนี่คือแบบลมแรงมากเลยนะทุกคนดูดิ น้องหญิง แม่นางมาแล้ว
อืม
ใช่คนนี้ไหม
ใช่ใช่คนนี้แหละที่เขามาหาเธอ
โห ลมแรงมากพี่ ดูดิ แม่นางมาปุ๊บลมแรงปั๊บเลยอ่ะ โหเกิดอะไรขึ้นนะพี่ ลมแรงผิดปกตินะเนี่ย น้องหญิง
อืม
ลมแรง
ลมแรงจริงนะ
มาน้องหญิงถือก้อนนะเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้แม่นางเรียกเราเหรอ แม่นางสวัสดีครับ
ใช่เธอ อุ้ย เขาเรียกเธอนะ
เดี๋ยวน้องหญิงถือกล้อง แล้วมาเบาภาษา
โหเธอแม่นางถืออะไรมา
ไม่รู้
เหมือนจะเป็นเห็ดเลยนะ
แม่นางสวัสดีครับ คืออะไรอ่ะ โอ้ อันนี้แม่นางเจอที่ไหนเนี่ย เจอสามดอก น้องหญิง ดูดิ เห็ดโคน สามดอก
โหใหญ่มากเลยนะ
เห็ดโคนจริงๆด้วยพี่แม่นางไปเจอมาในป่าก็เลยเด็ดมาให้ดูนะว่ากินได้หรือเปล่า อุ้ย
โอ้
อันนี้แม่นางให้ผมเหรอ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมก็เอาไปให้แม่นางกินนะดอกตุมๆสวยๆเลย แต่ว่ารอบนี้แม่นางเจอมาแล้วก็เอามาให้ผม
อืม
เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนน้องหญิง นี่เลยนะครับพี่
โหบานมากเลยนะ
ใช่เห็ดบานนะครับผม
แล้วก็ใหญ่มากเลยนะ
โหดอกมันเริ่มเลยได้แล้วนะหม้อหนึ่งต้มกับมาม่าอร่อยนะครับพี่
ไหน
ให้น้องหญิงดู
โอ้
เป็นไง ใหญ่มาก
ฉันต้องขอบคุณแม่นางด้วยนะ
ดอกใหญ่จริง แล้ววันนี้แม่นางมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ แม่นาง
เหมือนแม่นางเนี่ยเขาจะแบบ
เขาไปคุยกับแม่นางใช่ด้วย แล้ววันนี้แม่นางมาบ้านผมมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า อ๋อแม่นางให้เสื้อให้เพื่อนไปแล้วเหรอเสื้อที่ผมให้ น้องหญิง
อืมไปไหนนะ
แม่นางบอกว่า เสื้อที่ ผมเอาไปให้อ่ะ แม่นางให้เพื่อนของนางไปละ
อ๋อสีทองใช่ไหม
ใช่สีทองแม่นางมีเพื่อนด้วยใช่ไหม
อ๋อแม่นางบอกว่าแม่นางมีเพื่อนนะคะ
แม่นางจะเข้าไปคุยกับผมด้านในบ้านไหม
โอ้
แม่นางไม่ไปอ่ะน้องหญิง
อ๋อ นางน่าจะแบบว่า
ครับแม่นางเดี๋ยว แม่นางบอกว่าแม่นางจะกลับไปละ
อ๋อ
ก็แม่นางมาบอกข่าวดีนะครับ อ้าวแล้ว ใครอยากจะรู้จักผมอ่ะ เพื่อนแม่นางอยากจะรู้จักผมใช่ไหม น้องหญิง แม่นางบอกว่าเพื่อนของนางอยากจะรู้จักผมด้วย คือของเพื่อนนางใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวว่าเธอคงต้องขึ้นไปดูแล้วนะ
ใช่ แล้วเพื่อนแม่นางไม่สามารถมานี้ได้ใช่ปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะขึ้นไปหาแม่นางนะเดี๋ยวจะเอาของกินไปให้ด้วย แล้ว
อืม
ตอนนั้นผมเจอชุดแม่นางอยู่ในป่าใช่ชุดแม่นางหรือเปล่าเนี่ยผมจำได้เป็นของแม่นาง
ลมพัดแรงมากเลยนะคะ
เข้าไปนั่งข้างในไหมแม่นาง เข้าไปนั่งคุยกันข้างในไหมครับ
แม่นางไม่มาเลยนะคะ
ทุกคน น้องหญิงแม่นางบอกว่าแม่นางจะกลับไปละ
ขอบคุณมากๆนะคะแม่นาง นี่ที่แม่นางเอาเห็ดมาให้เรากินนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ขึ้นไปหา เพราะว่ามีคนอยากจะรู้จักผมด้วย
อืมอืม
แล้วก็ชุดที่ผมเอาไปให้อ่ะ แม่นางอ่ะ ให้เพื่อนไปละ
อ๋อแม่นางมีเพื่อนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนางบอกมีเพื่อน
น่าจะมีหลายคนอยู่ใช่ไหมนี่ใหญ่มากใหญ่กว่านิ้วโป้งน้องหญิงนะคะก็คิดดู
โอ้โหทุกคนดู เห็ดโคนนะครับพี่ แม่นางเจอในป่าเห็ดโคนดอกใหญ่นะเนี่ย
อืม
ใหญ่มาก นะครับ เอา แม่นางกลับไปละ
แม่นางกลับไปแล้ว
โอ้โหน้องอย่าไปเก็บนะมันนี่ โอ้โหทุกคนผมบอกเลยนะว่า
ถ้าเราต้มกับมาม่าเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
หอมมากดอกคอมๆสวยๆเลยพี่ นี่นะครับ จะวางไว้นี่ ก็ลืมไปแล้วนะพี่ นี่ น้องหญิงก็มีคดหน่อไม้ด้วยนะครับผม
ใครได้ไปอาจจะโชคดีนะคะเพราะว่าน้องหญิงมีแค่อันเดียว
คือคดหน่อไม้กลายเป็นหินนะครับพี่ นำไปบูชาวางไว้ในหิ้งพระได้นะครับ
ของแท้แน่นอนนะ
ก็พี่ท่านใดที่สนใจก็ สามารถติดต่อได้
น้องหญิงสามารถลดให้ได้นะคะเพราะว่า
ทีแรกคดขนุนก็ไปละเหลือคดหน่อไม้
คด ใช่ เหลือคดหน่อไม้นะคดขนุนเนี่ยคดหน่อไม้เนี่ยหายากกว่าคดขนุนนะคะเพราะว่าคดหน่อไม้กลายเป็นหินเนี่ย น้อยมากที่จะมีบน โลกนี้เพราะว่า
ใช่ครับผม คดหน่อไม้ของแท้ 100% นะครับพี่ หน่อไม้กลายเป็นหินนะพี่ FC บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เชื่อ
ตอนที่น้องหญิงเจอน้องหญิงก็ตกใจนะว่ามันเป็นไปได้ไงนะ แล้วก็มีเหล็กไหล
แม่นางก็ กลับไปละ ก็ทุกคนแม่นางก็บอกผมนะว่า ชุดอะแม่นางให้ไปแล้วให้เพื่อนไป เพื่อนของแม่นางเนี่ยชอบมากๆ
นี่เดี๋ยวน้องหญิงให้ดูเหล็กไหลนะ เหล็กไหลก็ทรงคล้ายๆกันนะคะไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ จะเป็นทรง แหลมยาวเลยนะที่หายากมากๆพี่ๆท่านใดที่ซื้อน้องหญิงก็จะให้พานไปด้วยนะเอาไปไว้
เป็นเหล็กไหล บูชา
ใช่
อันนี้ แบบ
แต่มันเป็นเหล็กไหลของแท้ 100%นะคะนี่
เหล็กไหลพรีเมียมเลยนะครับพี่ โหลื่นมากเลยน้องหญิง แบบพรีเมียมเลยนะ มันไม่ใช่ขี้เหล็กไหลนะมันเป็นตัวเนื้อเหล็กไหลเลยอะ
แต่ว่า ตอนที่เรามาแล้วเราก็ได้ขัดเงากันแล้วนะคะ
สวยมากทุกคน มีอยู่2องค์ นะครับ
ก็ใครที่ยังไม่มีหรือว่า ยัง แบบอยากได้เหล็กไหลก็น้องหญิงก็แนะนำนะคะเพราะว่า
ใช่
ดีมากพี่ FC ที่ซื้อไปก็บอกว่า เขาชอบมากเลยนะคะแล้วเขาก็ไปวางไว้บนหิ้งพระก็ได้หรือว่าเราวางไว้แต่ว่าไม่สามารถวางต่ำกว่าของเราเนาะ
ไม่สามารถวางที่ต่ำนะครับเราต้องวางที่สูงบน
ใช่
ที่นอนนะครับ
แล้วก็กำไลข้อมือน้องหญิงก็แนะนำนี่ เป็นหมอกมุมเมืองสีฟ้าครามที่หายากมากๆเลยนะคะแล้วก็หมอกมุมเมืองสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ฝังลึกด้วยเม็ดเงิน
โอเคทุกคน ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไปหาแม่นาง
ใช่
ตะเคียนดีกว่า นะครับ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาแม่นางนะพี่นะ อาจจะเจอเพื่อน จะเอาของกินขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคนะครับพี่ FC คลิปนี้นะก็ คงมีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะ เอาของกินไปให้แม่นางตะเคียนนะครับแล้วก็นางบอกว่านางเนี่ย มีเพื่อนด้วยนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่า เพื่อนของนางนี่คือใคร ชุดที่ผมเอาไปให้แม่นางเนี่ย นางเนี่ยได้ให้เพื่อนของนางไปแล้วนะ ก็ใครที่สนใจแก้วคนเหล็กหรือว่าเหล็กไหลเนี่ย ก็โทรเบอร์ผมมาได้นะครับ 0815199820 นะครับก็ตอนนี้ของเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะนะพี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปในเมือง ซื้อผลไม้ให้แม่นางตะเคียนกินด้วยนะครับ นะตอนนี้ อากาศเย็นแล้วด้วยเพราะว่าวันนี้ในเมืองเนี่ย มีตลาดนัดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าก้อนเมฆดูดิมืดตึ๊บเลยพี่ นะครับ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ